รสชาติหมาไม่แดก ไม่อร่อย
ก๊อก
กูไม่ให้มึงกินไอ้เบื่อ
ก๊อก เสียงเคาะที่ประตู
อีฟิน ปากหมามากมาว่าข้าวกล่องน้องตุลกูหมาไม่แดก
โลกของพี่มันดู เงียบเหงาใช่ไหมดู
หน้าขาวๆแบบเนี้ย
ได้ยินไหมเสียงหัวใจมันดังอยู
มันเป็นแผลเป็นง่ายด้วยใช่ไหมครั่บ
ตุบตุบตุบตอนพี่
ที่กูจะให้มึงอยู่บ้านต่อ
ใกล้
หรือไม่ให้อยู่ ไม่เกี่ยวกับที่มึงจะแพ้หรือจะชนะ แต่กูแค่ไม่อยากให้มึง ต้องมาทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเจ็บตัวแบบนี้
อยู่กับน้องก่อนนะครับ ถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะ พี่หมอจะได้ช่วยผมไว้ทัน
หมอจ่ายยาให้แล้ว มีข้าวอยู่ในตู้เย็นนะ ฝากแปรงขนให้คุณนิรันดร์หน่อยนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะที่ประตู โลกของพี่มันดูเงียบเหงาใช่ไหมดู ได้ยินไหมเสียงหัวใจมันดังอยู่ ตุบตุบตุบตอนพี่เข้ามาใกล้กัน
จากโลกที่เคยดูเฉยเมย ตอนนี้มีเธอเปลี่ยนทุกวันให้ว้าวเลย ปอกปอกที่หัวใจ มาตัวนี้ทำใจละลายหน้าบึ้งของฉันเริ่มหายไปเพราะเธอเข้ามา พร้อมรอยยิ้มสดใส ทำใจแทบวาย ที่หัวใจไม่รู้จะห้ามยังไง
พี่ชอบมาใช่ไหม แล้วแบบผมนี่ได้ไหม ให้เป็นมาน้อยในใจ ได้ไหมครับพี่
ขอบคุณนะครับพี่มีน ผมจะกินให้หมดเลยครับคุณหมอ
ยาหลังอาหารทานทันทีจะดีที่สุดนะ
ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ช่วงนี้มึงดูมีความสุขนะไอ้เบื่อ สงสัยหน้าฟีดคงจะมีต่อน้องตุลเลยใช่ปะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้บน หน้าฟีดกูมีแต่งานวิจัยเว้ย
เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันฉลาดมากมึงรู้ปะ โทรศัพท์มันอยู่ติดกับตัวมึงอะ เวลามึงพูดถึงอะไรบ่อยๆหรือสนใจอะไรมากๆอะมันจะขึ้นที่หน้าฟีดมึงไม่เชื่อมึงลองดูสมอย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  มึงดูเอา
จะได้เหรอวะ เฮ้ย แม่งมีสมอยจริงๆด้วยว่ะ
แต่เมื่อกี้หน้าฟีดมึงมีแต่น้องตุลนะ
มึงมั่วแล้วไอ้บ่น ก็งานเฟชชี่เกมมันเพิ่งผ่านมาปะวะ มันก็ต้องขึ้นฟีดเป็นปกติปะ
ไปพวกมึง เดี๋ยวมีนกับคิมไปคณะวิทย์วะนะ ส่วนบ่นกับฟินมากับกู
โอเค ไม่ไปได้ปะวะขี้เกียจแล้วอ่ะ
หรือว่ามึงจะไปขึ้นดอยกับน้องๆคะ
เออ
หนักกว่าอีกนะเว้ย
หนักกว่าอีก
ฟินตามมานะ
อ่ะ
ไป
โอเค
อ่ะกูซื้อน้ำมาให้
ขอบคุณนะ
หรือว่า ให้กูไปคณะวิศวะด้วยดีปะ
ไม่ต้อง มึงไปคณะมนุษย์เลย
กูไปด้วยได้จริงๆนะเว้ย
อยู่ห่างๆกันบ้าง เดี๋ยวคนอื่นเขาก็คิดว่ามึงอะติดกู
ก็ติดจริงๆนี่หว่า โอ้ย
เข้าเรียนให้ได้ก่อนมึงอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย มันดูเท่นะเว้ย แต่ถ้าติดเอฟขึ้นมา กูไม่รู้เลยนะ กูรู้ว่ามึงเก่ง แต่เข้าเรียนบ้างก็ดี
เป็นห่วงกู
ไม่ได้เป็นห่วง เขาเรียกว่า พูดให้ไปพิจารณาตัวเองเว้ย
ไม่ต้องพิจารณา ก็พอจะรู้ตัวอยู่ว่าเก่ง
จ้า
เออมีน มึง เคยแอบชอบใครเปล่าวะ
ถามทำไมวะ หรือว่า ช่วงนี้มึงกำลังแอบชอบใครหรอ บอกกูได้นะเว้ย เดี๋ยวคุณหมอคนเนี้ย จะเก็บความลับให้คนไข้เองครับ
คือกูจะถามว่า ถ้าเราแอบชอบใครอ่ะ มึงว่าเราควรบอกเขาไปดีปะ
บอกไปเลยดิ หน้าอย่างมึงอ่ะ ใครจะกล้าปฏิเสธลงวะ กูว่านะ คนที่กล้าปฏิเสธมึงอ่ะไม่ต้องโง่มากแน่ๆเว้ย
ต้องโง่มากเลยใช่ปะ อากาศร้อนๆกินน้ำหวานก่อนนะเบื่อ
ไม่เป็นไรมึง กูซื้อมาละ มึงกินเลย นี่ติดเรียนอยู่เลยไปไม่ได้ เฮ้ย ขอบคุณมากนะ
ต้องโง่มากเลยใช่ปะ
เออ ทั้งหล่อ ทั้งรวย ทั้งนิสัยดี แถม take care เก่งอีก ใครกล้าปฏิเสธก็โง่แล้ว
กูว่าเขาคงนั้นน่ะ น่าจะโง่มากจริงๆอ่ะ
เออ รีบเก็บของกัน เพื่อนรอละ
ครับ
โอ้ยกว่าจะเสร็จหิวว่ะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวดีอุ้ยอันนี้น่าสนใจมึงเจ๊พรรสเด็ด สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีจ้า
บะหมี่ต้มยำที่หนึ่งค่ะไม่เอาผักนะ
บะหมี่ต้มยำไม่ผักใส่อะไรอีกไหม
อืมเอา ใส่ใจอะค่ะไหมฮะ
ได้เลย
ไม่เผ็ดมากเออแต่ว่าแซ่บๆอืมเอาตามชื่อเลยรสเด็ด
แซ่บ ได้ อ่าไม่
ๆอุ้ยลูกชิ้นน่ากินอ่ะเอาลูกชิ้นด้วยได้ปะ
โอเครสเด็ด
เลิศค่ะ
ลูกชิ้น
พิเศษไปเลยจ้า
ได้เลย
ถูก
พี่คิมครับ มาหาอะไรกินเหรอครับ
ใช่ค่ะน้องตูนโรงอาหารวิศวะอาหารตา เลิศมาก
เอาเส้นเล็กน้ำใสครับ
ได้จ้า เล็กใส่นะ
พี่ครับ
คะ
เดี๋ยวของพี่ซามอยคนเนี้ยผมจ่ายเอง
เอ้ย ไม่ต้อง กูจ่ายเองได้
พี่รู้ไหม ว่าถ้ามีบัตรเด็กวิศวะเนี่ย ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่ขอใช้สิทธิ์ด้วยได้ไหมคะน้องตุล
อ๋อสิทธิ์นี้ใช้ได้คนเดียวครับพี่
พวกมึงสองคนดูเสด็จกันดีนะ
ก็คบกันอยู่สามคนอะครับพี่มีน ปกติไอ้ซันก็ไม่ค่อยอยู่ เลิกเรียนหายหัวตลอด
มา นี่นะครับบัตร
สแกนตรงนี้เลย
ครับผม
นี่
อีเมน
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
มึงหันไปดูด้านหลัง สาววายอย่างกู หล่นหมดแล้วค่ะ
เฮ้ย ไอหมา เจ๊ครับ เมื่อกี้ลดไปเท่าไหร่ครับ ผมผมขอจ่ายเพิ่ม
โอ้ยไม่ต้องน้องกับน้องคนเมื่อกี้ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอเหมือนสิ่งนั้นมาก
ไม่ไม่เป็นไรครับเจ๊ผมผมขอให้ผมจ่ายเพิ่มนะครับ
อืมไม่ต้องเจเป็นสาววายน้องเขาใจแล้ว
เอ่อ ผม ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ขอใช้ห้องครัวก่อนนะ
มึงทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
ผมอะทำกับข้าวเป็นรักสัตว์เอาใจเก่ง คนที่ไม่มีเวลาแบบพี่มีนอะ ถ้ารับเลี้ยงผมไว้นะรับรองสบายทั้งชีวิต
ไม่รับ เลี้ยงคุณนิรันดร์ตัวเดียวอ่ะ ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ผมทำไว้เผื่อพี่มีนด้วยนะครับนั่งก่อนเลย เอ่อคือช่วงนี้งานเดือดมากเลยอะครับ ผมขอเพื่อนมาทำงานที่บ้านคนหนึ่งนะครับ
อืม ก็เรื่องงานนี่ กูไม่ว่าอะไรหรอก
คุณนิรันดร์อันนี้ของคนกินไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวตุนมีของคุณนิรันดร์มาให้ นี่ สูตรเดียวของแม่มะลิเลยนะ กินเยอะๆนะครับคุณนิรันดร์
รู้จักน้องมารีด้วยเหรอ แม่เขาทำอาหารให้ลูกเขากินดีกว่าคนอีกน่ารักนะ
มาลีไหนอะ ไว้เปิดให้กูดูบ้างดิ
เฮ้ยได้เลยแมวน้อย
อันนี้เมนูอะไรอะ
เอ่อ ข้าวผัดไส้อั่วครับผมเห็นมันเหลืออยู่ในตู้เย็นอะ ผมจำได้ด้วยนะ ว่าผมเคยกินกับพี่ตอนเด็กๆที่แม่ผมทำมาให้อ่ะ
เออตุล คือกูกินข้าวมาแล้วอะเดี๋ยวกูขอไปนั่งทำงานต่อเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยมึงไม่อยากกินข้าวผัดไส้อั่วกูเหรอวะ
ไม่เอาไม่อยากกิน มันเค็ม
เป็นไงครับ อร่อยไหม
เฉยๆอะ รสชาติแบบนี้คนกรุงเทพเขากินกัน ถ้าจะทำให้ถูกปากคนที่เนี่ย ยังต้องพยายามอีกเยอะ อะไร นี่หิวนะ ไม่อร่อยขนาดนั้น
งั้นถ้าเกิดมื้อนี้ยังไม่อร่อย อยู่บ้านให้ผมทำให้กินอีกมื้อก็ได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมไปช่วยเพทายทำงานก่อนนะครับ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
ตามอยเว้ย
กูเคยคิดนะถ้ากูมีแฟนอ่ะ ก็อยากเลี้ยงหมากับเขาเหมือนกัน
ตัวเล็กหน้าแมวแบบมึงอ่ะ กูเลี้ยงแมวเปอร์เซียดีกว่าปะ
อ้าวพูดงี้ ระวังโดนแมวข่วนนะครับ ตัวเล็กก็ข่วนเจ็บนะครับ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอางี้เหรออยากโดนเหรอ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวยอมแล้ว โอ้ย
เอองั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนนะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปส่ง
โอเค
เฮ้ยโทรศัพท์
บ๊ายบายมึง
เออกลับดีๆมึง นี่ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย คิดถึงกันแล้วเหรอคะ เออขอเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนจะได้ตัวหอม เออแค่นี้ก่อนนะ หน้าตาซามอยแบบเนี้ย มัน น่ารักมากกว่าน่ากลัวนะครับ หรือว่าผมต้องทำเป็นตกใจดี จะได้มีคนมา ซี พี อาร์ ให้ผม
พูดไปเรื่อย แล้วนี่ได้โทรหาแม่บ้างปะเนี่ย อยู่ที่นี่มาจะเดือนหนึ่งละ
ไม่ได้โทรหรอกครับพี่มีน ผมอะ อยู่คนเดียวตั้งแต่ม สี่ แล้ว พี่ก็รู้ว่าแม่ผมอะไม่สนใจผมหรอก ตอนที่แม่ผมมาทำงานที่เชียงใหม่นะ ก็ปล่อยให้ผมอยู่กับพี่มีนสองคน
โทรหาแม่บ้าง ไม่ใช่หายไปเลยแบบนี้
นี่คือกฎของการอยู่บ้านหลังนี้ไหมครับ
โห ทำเป็นโจทย์จริงจัง
ผมก็จดทุกอย่างเท่าที่พี่มีนบอกแหละครับ
ไหนมาดูหน่อยดิ
เอ้ยไม่ได้ครับ
ขอดูหน่อย
ไม่ได้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ด
ขอ
ู
ขี้งก
ผมทำตามกฎพี่มีนได้ทุกข้อเลย พี่มีนก็ใจดีกับผมได้แล้วนะครับ
อืม ซื้อขนมชั้นมาให้อ่ะ อย่าลืมไปกินด้วยล่ะ
ขนมชั้นแล้ว เธอกินด้วยกันได้ไหมคะ
โอ้โห มุกโคตรแก่อะ ไปหัดพูดค้าขามาจากไหนเนี่ย หรือว่า ช่วงนี้มึงจะ มีความรักเหรอ
พี่มีนไม่อยากให้ผมมีความรักหรอครับ
<laughs> หน้าตาหมาโง่แบบมึงอะ กลัวมึงจะเจ็บเพราะรักก็ดิ ความรักอะทำคนเสียใจมานะต่อนัดเรา มึงทำอะไรอ่ะ
ก็ ทำให้ตัวเองเจ็บไงครับ จะได้มีความรักเป็นของตัวเองบ้าง
พูดไปเรื่อย
พูดกับพี่มีนนั่นแหละครับ ว่างๆก็มาทำให้ผมเสียใจหน่อยนะครับ
ไม่ว่างเว้ย
เออพี่มีนครับ วันนี้ผมขอไปบาร์ปกป้องนะครับ
อืม ไปไงอ่ะ ถ้าจะเมาห้ามขับรถไปนะ
หรือว่า จะมีคนไปรับผม
ไม่ว่างเว้ย ไปเองได้ ก็ต้องกลับเองได้
งั้น เดี๋ยวผมให้เพทายมาส่งแล้วกันนะครับ
เพทาย
เออ แต่ว่าเขาอาจจะกินกันยันเช้าครับผมน่าจะไปนอนห้องเพทายนะครับ
ยันเช้าเลยเหรอ
ครับวิศวะเขาก็กินกันยันเช้าเงี้ยแหละครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บของกันนะครับ มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวยอมแล้ว โอ้ย
หรือว่า คนที่ตุลมันกำลังแอบชอบอยู่ คือ เพทายเหรอ?